สวัสดีครับ ผมอาทีซาวด์แอนด์ไลท์มหาสารคามอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มารีวิว power ประกอบนะครับ เป็น power ที่ลูกค้านะครับได้ทำการ สั่งมานะครับ ตัวนี้จะทำตามงบเนาะนะครับ ก็ลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องกล่องเหมือนเดิมนะครับ แต่ ระบบภายในนะครับ ขอให้ เอางบที่เหลืออยู่นะครับ จากการไม่ซื้อกล่องนะครับ ก็เอาไปยัดระบบภายในเลยให้แน่นๆนะครับ ปรากฏว่าผมก็ได้ทำการนะครับจะทำมาได้ประมาณนี้นะครับ กล่องก็ประมาณ 1.5U นะครับ 1.5U นะครับ ระบบหน้าแท่นก็จะมีแค่ ชุดวอลลุ่มนะครับ แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ ก็จะมีชุด วัดโวลต์นะครับวัดโวลต์ตัวนี้เป็นวัดโวลต์ AC นะครับวัดโวลต์ AC นะอาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างนะครับ แต่ตัวนี้ผมเสริมให้เฉยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีระบบหน้าแท่นเนาะนะครับ ก็เป็นสวิตช์นะครับธรรมดา 1 ตัวนะครับ ส่วนแหล่งจ่ายนะครับก็เป็นหม้อแปลงคู่นะครับ เป็นหม้อแปลงคู่หม้อสำหรับลง ของขนาด 1.5U พอดีเลยนะครับ ก็แล้วก็มีหม้อไฟย่อยนะครับ 12 0 12 นะครับ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจประมาณ 1 แอมป์หรือ 3 แอมป์นี่นะครับ ประมาณ 1 แอมป์มั้งนะครับ แล้วก็จะมีไดโอดนะครับ 2 ตัวนะครับ ไดโอด 50 แอมป์นะครับ แล้วก็มีคาปา นะครับ 15,000 นะครับไมโครนะครับจำนวน 2 ลูกนะครับ แล้วก็จะมีบอร์ดที่ผมนำมาปิดงานบ่อยๆนะเป็นบอร์ดของอาจารย์ตักซาวนะครับ ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ แล้วก็ป้องกันลำโพงจะอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นป้องกันลำโพงนะครับ ตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับ จะเป็น contact คู่นะครับ เวลาข้างใดข้างหนึ่งมีปัญหานะครับ ป้องกันลำโพงจะทำการตัดการทำงานทันทีทั้งสองข้างนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แยกซ้ายขวาเนาะนะ ระบบแค่นี้ก็ ระบบภายในก็แน่นแล้วนะครับ ก็ถือว่า อะไรได้ คัดเกรดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ทำการนะครับ ลงนะครับเดินระบบสายให้ทุกอย่างตั้งแต่นับหนึ่งใหม่เลยนะครับ ไม่ได้ซื้อมือสองมาแล้วก็มา โพสต์ขายอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ผมสั่งมาแล้วก็ผมมาเดินระบบเป็น ไอของผมเองนะครับ ระบบด้านหลังนะครับ ระบบด้านหลังก็เป็นแจ็คนะครับ ตัวนี้เป็นแจ็ค phone นะผมเจาะรูแปลงเป็นแจ็ค phone ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านล่างก็จะเป็น speakon นะครับ เป็น speakon อย่างดีเลยนะฮะ แยกซ้ายขวานะครับ อย่างละตัวนะครับผม เวลาปิดฝาไปปุ๊บก็จะไม่เห็นเลย เขาก็จะไปสายหมกหรือเปล่า <laughs> เป็นสายหมกหรือเปล่าจะประมาณนี้นะครับ สเปคโดยรวมนะครับ12 15ข้างละ2จัดไปนะครับ ก็ถ้าเอาไปขับ18นะครับแนะนำเป็นโครงปั๊มนะครับแนะนำเป็นโครงปั๊ม ถ้าไม่เกิน800วัตต์จัดไปเลยนะครับข้างละ1-2ดอกนะครับ ก็ถามว่ามันขับได้ไหมมันขับได้นะครับแต่เนื้อเสียงมันก็ดันไหวครับมันก็พอได้เนาะนะครับแต่ถ้าอยากงบ ขับ18ข้างละ2แบบแน่นๆจุกๆก็ ราคามันจะสูงกว่านี้เนาะตัวนี้ราคามันต่ำเกินนะครับเราก็ รีดสเปคได้ประมาณนี้เลยนะครับการเดินระบบสายต่างๆก็ เป็นสายใหม่นะครับสายก็เป็นสายชินนะครับสายเดินระบบก็ ทองแดงแท้นะครับประมาณนี้เลยนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับ power ที่ผมประกอบมานะครับ ก็มียอดสั่งมาเยอะแล้วก็มี 1U ด้วยนะครับ 1U นะครับ นี่นะฮะ หม้อแปลงมาแล้ว <laughs> หม้อแปลงนะครับ 1U นะครับใหม่เอี่ยมอ่องนะฮะ ตัวนี้รอขึ้นงานนะครับยังไม่ได้เก็บระบบสายนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากขับ18ข้างละ2นะครับ แนะนำนะฮะรุ่น800นะครับ นี่รุ่น800รุ่น800นี่รองรับ18ข้างละ2นะครับ ถือว่าอัดมันมือเลยทีเดียวนะครับ ชุด <coughs> ชุด TR Output นะครับก็เบอร์ยอดฮิตเลยนะครับ 5200 1943 นะครับ ตามนี้เลยนะครับชุด ขยายเสียงชุดบอร์ดก็เป็น ได3ชั้นนะครับได3ชั้นเลยนะครับการเดินระบบสายก็ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นรุ่นใหญ่กว่า ตัวนี้เยอะนะครับการขับ18ข้างละ2มันจะต่างกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอปรับกล้องให้มัน balance กันก่อน นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะทำการ run ระบบให้ชมด้วยนะครับระบบ on นะ power นะครับจะประมาณไหนนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ไฟก็หลอดโหลดก็อยู่ที่200เท่าไหร่เนี่ย234 โวลต์นะครับ234 โวลต์ช่วงเช้า นะครับเวลา 8 นาฬิกานิดๆนะครับช่วงเช้า นะครับจะทำการเปิดสวิตช์เลยนะครับ นะครับ ก็ position ลำโพงนะครับก็ทำการนะครับ on เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไฟสีเขียวนะครับส่วนไฟหน้าแท่นมันจะขึ้น210นะครับ มันก็ คลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับมันก็คลาดเคลื่อนนิดนึงนะเพราะว่ามัน มันเป็นมือสองของเก่านะครับ แล้วผมนำการมาแปลงใส่ใหม่เฉยๆนะครับให้มันสวยงามไม่เฉย เทสไฟตรงแล้วความร้อนยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะทำการนะครับต่อนะครับกับ ตู้เบียดนะครับให้ได้ชมกันนะครับว่า มันจะเร่งติดมือเหมือนเดิมไหมนะครับแล้วก็ ถ้าขับ18นิ้ว18นิ้ว โครงหล่อข้างละ2จะได้ประมาณไหน นะครับ เสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการเทสชิปนะครับ น่าจะช่วงท้ายคลิปเนาะช่วงท้ายคลิปนะครับ ช่วงท้ายคลิปก็จะทำการเทสเสียงนะครับใช้กับ ดอก18นิ้วเหมือนเดิมนะครับเป็น Challenger 800นะครับ เป็นดอกที่ถอดจากตู้ Amateur เฮียซงนะครับ ก็ผมได้ ทำการนะครับซื้อขายจากอาจารย์น็อตนะครับน็อตซาวนะครับได้แบ่งปันมานะครับ ความร้อนไม่มีนะครับมีพัดลมระบายอยู่ตรงนี้นะครับจะเป่าไปนี่นะ พูดง่ายๆว่าแน่นกล่องมากนะครับแน่นกล่องมากนะครับสเปคนะครับเหลือๆแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็บวกค่าจัดทำนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรต่างๆผมก็ต้องทำการเดินระบบเนาะนะครับผมก็ต้องทำการ อะไรอะไรให้มันดีให้นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าผ่านนะครับ เหลือแค่เทสระบบเสียงให้ พี่ๆนาๆได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังมี power ที่ค้างงานอยู่ประมาณ2แท่นนะครับ2แท่นนะ แล้วก็จะมี power ที่ผมจะประกอบราคาไม่เกิน 1,000 บาทก็มีนะครับสำหรับคนงบน้อยจริงๆนะครับงบน้อยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะฮะ ชิป นี่นะฮะ เป็นกล่อง นาโกย่านะครับเป็นกล่องนาโกย่านะเห็นไหมนะครับตัวล่างเนี่ยไม่เกิน 1,000 บาทนะครับใครสนใจนะครับผมจะยัดระบบให้นะครับ แต่จะเป็นโมโนนะครับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ นี่ด้านล่างเลยส่วนตัวบนนะครับ ผมว่าจะลงคาร์ดีนะครับ สติกเกอร์ยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะ นี่นะครับ 5,000 วัตต์นะ 5,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้น่าจะลงคาร์ดีนะครับสายหมกนะครับราคา 1,000 ต้นๆนะครับ ตัวนี้เลยนะครับกล่องมันเป็นกล่องนะก็ย่ายเฉยๆนะแต่ระบบภายในผมก็จะยัดให้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นระบบของเดิม นะครับ ชุด ไดเล็กๆนะครับ ประมาณนี้เลยนี่ชุดภาคจ่ายไฟประมาณนี้เองนะฮะ ขับได้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่เรามา ลงระบบ นะครับ เอาระบบนะครับของแท่นใหญ่มาลงนะครับมันก็จะ แรงนะครับตัวนี้สำหรับคนงบน้อยนะมีแค่2แท่นนะครับมีแค่2แท่นนะครับ ตัวนี้เอาไว้หลังไมค์นะครับหรือตั้งงบให้ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการยัดระบบให้นะครับ แต่ตัวล่างน่าจะลงหม้อแปลงคู่ให้นะครับตัวล่างลงหม้อแปลงคู่ให้แล้วก็เป็น741ตัวที่ผมเคยปิดงานไว้ ตัวนั้นจะเร่งติดมือมากนะครับ ส่วนตัวบนก็จะลงหม้อแปลงใหม่นะครับ จะลงกับคาร์ดีนะครับน่าจะแจ่มเลยแหละนะครับ เพราะว่าผมมีคาร์ดีอยู่1ตัวนะครับ นี่โอ้ยพอดีด้วย <laughs> เราชมกันครับเราชมกันครับเดี๋ยว จะขึ้นงานมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอาจจะแปลงระบบชุดหน้าใหม่นะครับหรือจะทำการเป็นสายหมกก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็ ออกแบบดูก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นงานเนาะนะครับผมจะขึ้นงานฝั่งนี้ก่อนนะครับ ผมจะขึ้นงานฝั่งนี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็รันระบบยาวๆ ไฟอยู่ที่228ก็ถือว่า ผ่านนะครับเดี๋ยว จะ test เสียงหน้าจะ test เสียงกับดอกเล็กให้ชมก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวผมไปเอา iPad มาแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมก็ได้นำ iPad มาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อกับแจ็คสัญญาณด้านหลังเลยนะครับผ่านแจ็คตัวหนอนนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อนนะครับนี่นะครับต่อกับดอกด้านหลังนะครับ6นิ้วเล็กๆนะครับฟังเสียงครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์เร่งติดมือเหมือนเดิมนะฮะ ต่อผ่าน iPad นะครับเข้าด้านหลังเลย ตอนนั้นเป็นดอกที่เราเทสนะฮะ
Yo, DJ, let's move those feet.
อุ้ยนะครับ ขอโทษทีมือไปโดนกล้องนะ <laughs> เองก็ประมาณนี้นะฮะเร่งติดมือนะ แรงนะฮะ ครับ6 นิ้วนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึง12 นิ้วนี่ ดอกแทบจะสุดนะครับดอกแทบจะกระเด็นเลย หรือแต่15 18นี่กำลังอัดมันมือเลยนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยว รอนะครับคลิป test กับตู้ใหญ่เนาะนะครับผมตอนนี้ก็จะทำการ test เสียงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผม on power แล้วนะ power ผ่านปลั๊กตรงเลยนะครับผ่านปลั๊กตรงนะครับ ส่วนวัดโวลต์ก็อย่าไปซีเรียสนะครับผมเสริมให้เฉยๆนะเป็นเวลาเปิดเครื่องมาให้มันโชว์นะครับ ระบบป้องกันลำโพงก็ on เป็นสีเขียวนะครับปกตินะครับตอนนี้ผม test ไม่มีความร้อนนะครับไม่มีความร้อนเนาะนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะ test ผ่าน mix 1ตัวนะครับ cross 1ตัวนะครับบ้านๆเลยนะครับ ก็จะทำการ test เสียงให้ฟังนะครับ ก็จะ test แค่เบสนะครับกลางแหลมไม่ได้เอาออกมานะครับเพราะว่ามัน test ในห้องไม่ได้นะครับมันรกมากนะครับในห้องเพราะมันเป็นห้องเก็บของนะครับเดี๋ยวจะมา test เบสให้ชมกันนะว่าเนื้อเสียงจะประมาณไหนนะครับแบบฟังเสียงดูนะครับ อุ้ยแรงจังวะ เอาเร่งประมาณไหนดีนะครับ เอาประมาณไหนดีครับ มันจะไม่รำคาญนะ test แต่เบส เอาประมาณนี้เนาะ ไปชมกัน โอ้จุกนะฮะจุกจุกจุกนะครับเดี๋ยวหาเพลงใหม่ก่อน นะครับ ผมกลัว แค่โฆษณานะครับมันแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมหาเพลงก่อนแป๊บนึงครับ เมื่อกี้เปิดเป็น sound แข่งไปเนาะนะครับมันปน low เกินไปนะครับเดี๋ยวมาฟัง sound แสดงสดนะมันไม่มีเสียงกลางมันฟังยากนะครับเบสอะนะครับ เปิดเบาๆก็พอนะครับ นะครับเอาเป็นว่าขับ 18 นะครับ ได้ข้างละ1 หรือ 2 ดอกเนาะนะครับ ผมไม่อยาก test แค่เบสนะ มันฟังมันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันต้องฟังกลางแหลมปนไปด้วยมันถึงจะฟัง เข้าหูนะครับ เพราะว่ามัน test <laughs> จะว่ายังไงอะ <laughs> เนาะก็อย่างที่ว่านั่นแหละมัน test แต่เบสมันไม่ค่อยรู้เรื่อง เอาเป็นว่ามัน ใช้ขับประมาณ 18 นะครับ คงปั๊มนะครับ ข้างละ1 หรือ 2โอ้โห ยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ test คร่าวๆให้ชมกันแล้วก็แล้วกันเนาะนะครับไม่ต้อง test ให้ ถึง เปิด จนถึงครึ่ง volume นะครับ ถึง volume ก็ หูแตกกันพอดีนะครับ เอาเป็นว่ามันขับได้แน่นอนนะครับ เน้นเป็นโครงปั๊มนะไม่เกิน 800 วัตต์นะครับ เพราะว่าของผมมันโครงหล่อ 800 วัตต์มันก็ดันได้เนื้ออยู่พอสมควรนะ มันก็ถือว่าหนึบเลยนะครับ ก็ ราคาแค่ นี้นะครับ งบประมาณเท่านี้ก็ ถือว่า เกินตัวแล้วนะครับ เกินตัวแล้วนะครับ ถ้าเราหาคอร์ส ดีๆนิดหน่อยนะครับ มา คัดเบสมันก็เสียงดีครับผม แต่ผมไม่อยากยก power มาอีกนะครับ เพราะว่าด้านหลังผมแปลงให้เป็น Speakon ไงนะครับ เพราะว่าสายของผมมันเป็นสายแบบ ดำแดงไง ไม่ได้เป็น Speakon แล้วเลย มันไม่มี Speakon ต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ผม test คร่าวๆให้ชมประมาณนี้นะ ก็ขับได้แน่นอนนะครับ ก็ยังไงก็ ใครสนใจยังไงก็สอบถามมาได้นะครับ ก็ ราคากันเองแน่นอนนะ งานโมงานประกอบงาน DIY นะ power ต่างๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ มัน รบกวนบ้านข้างๆนะครับ มัน ลูกค้าเอาไป test เบสเนาะนะครับ <laughs> test เบสมันก็ เบสจริงๆเลยครับ <laughs> ผมลองเบสด้วยเร่งไม่เกิน 8 นาฬิกา 9 นาฬิกาก็ หลังคาก็สั่นหมดแล้วนะครับ ก็ถามว่ามันแรงมากไหมมันแน่นไหมมันก็แน่นนะครับ มันก็แน่นพอสมควรนั่นแหละนะครับ ถ้าอย่าเอามันไปเทียบกับตัวละราคาเป็นหมื่นเลยนะฮะราคาเป็นหมื่นมันแน่นคนละแบบคนละอย่างกันเลยนะครับผมตัวนี้เอาไปใช้ งานบ้านๆดีกว่านะครับ เอาไปใช้สังสรรค์นะครับ เปิด กินเลี้ยงกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไปต่อแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ถ้าเอาไปออกงานจริงๆ 18 นะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ มันคงจะไม่ไหวเนาะนะ เพราะว่า <laughs> ก็มองดูระบบภายในก็มีแค่นี้เองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ผมก็แนะนำให้นะครับเพราะ รุ่นใหญ่มันสามารถดันเบสได้อยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้ถ้าเป็น 18 ผมปั๊มแนะนำเป็นครั้งละ 1-2 ดอกนะครับ ถ้า 15 12 ก็สบายเปิดได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ปิดแบบนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ คอร์สผมใช้ก็เป็นนะครับ DB Mark นะครับ DP 26นะครับ26บวกนะครับมีก็ XR ธรรมดานะครับ ไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สายแจ็คผมมาแจ็คสีธรรมดา Twenty Shop 20 บาท <laughs> ก็ใช้ แหล่งไอตัวกระจาย Wi-Fi นะครับ คุมกับ iPad นะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเนาะนะครับ สภาพโดยรวมนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ผม test คร่าวๆให้ชมกัน test ให้ฟังคร่าวๆก่อนประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมกันจนจบนะครับ เดี๋ยวจะมี รุ่นอื่นๆมาให้ชมกันอีกนะนี่ <laughs> นะครับนาโกยาตัวนี้จะทำไว้ฟังเองนะครับ เดี๋ยวจะเจาะใส่บลูทูธด้วย ตัวนี้ไว้ฟัง <laughs> ดูระบบภายใน <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำเล่นๆไว้ฟังนะครับ เวลาทำงานนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็โอ้โห ตัวนี้ของลูกค้าสั่งมาแล้วนะ สีขาวนะครับ ลูกค้าสั่งแล้วนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราชมกันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมอาทิตย์สาวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจนะครับ ID Line เบอร์โทร ลิงก์ Facebook นะครับ อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไป หาอะไรมากมาย ไม่ต้อง คอมเมนต์ <laughs> หาว่าเบอร์โทรทำไมไม่ลงอะไรไม่ลงนะครับ ก็ ถ้าใครดูคลิปผมจนจบนะครับ หรือเป็น ที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ผมจะลงนะครับ รายละเอียดไว้ใต้คลิปเนาะ เบอร์โทรติดต่ออะไรต่างๆ อยู่ใต้คลิปหมดนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผม ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามได้นะครับผมสำหรับ ผู้คนที่มารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว มีราคากันเองกันเองมาเยอะแยะนะครับ มีเยอะเลยนะครับ เพราะว่าผม กำลังทำโต๊ะทำงานใหม่นะครับ แล้วก็กำลัง นะครับสั่ง อะไรเล็กๆน้อยๆมานะครับ ใครราคาไม่ถึงพันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะสั่งไม่ได้สั่งได้นะครับ มีนะฮะ ราคาไม่ถึงพันก็มีนะครับ ก็ ยังไงก็โทรมาสอบถามนะครับ หรือทักแชทมาคุยคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ